ซึ่งในช่วงแรกค่ะ เราจะมาประเดิมที่หุ้นไทยกันก่อนนะคะ ในช่วง Trade Time ค่ะ หุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธา หัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุน และนักเศรษฐศาสตร์สายงานวิจัยลูกค้ารายย่อย จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรรณ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกันครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพนคุณแชร์
ครับ
แล้วสวัสดีนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ครับผมถึงแม้ว่าคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะวันนี้มาคุยเรื่องหุ้นตลาดหุ้นเปิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเข้าไปดูไม่มีตลาดหุ้นนี้ปิดนะครับแต่ว่าเรามาอัปเดตจัดพอร์ตกันดีกว่าว่าสำหรับเปิดประเดิมปีแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเปิดเทรดกันที่วันจันทร์เนาะ จะทำยังไงดีจะตั้งรับจะปรับพอร์ตรับปีหกเก้านี่ยังไงดีครับคุณกันครับ
ผมคิดว่าช่วงแรกๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็ยังจะเป็นตลาดที่คล้ายๆเดิมกับช่วงที่เราเห็นกันมาในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้ว ก็คือจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด คือหุ้นยังยังขึ้นไม่ได้ เพราะว่า เรื่องของการเมืองเนี่ย ตอน ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ แปด กุมภาพันธ์ว่าจะมีการเลือกตั้ง ผมคิดว่าฟันฟลอทุกสายตา การซื้อหุ้นไทยอะไรต่างๆเนี่ย จุด decision ในการเลือกเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณตรงนั้น ก็คือว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล ชุดต่อไป เพราะว่าตอนนี้จากตอนแรกคนมองว่าเป็นสาม อ่า สาม สามก๊กใช่ไหมฮะ สีน้ำเงิน สีแดง สีส้ม ตอนนี้คนเริ่มมองว่าอาจจะมีตัวแปรอื่นๆ เช่น สีฟ้าหรือสีเขียวเข้ามา ใช่ไหมฮะ ก็คือประชาธิปัตย์ที่ โพลล่าสุดก็คะแนนตีตื้น อ่า สีเขียวกล้าทำก็ประมาทเขาไม่ได้ เพราะสสเขตเขาก็มีจำนวนไม่น้อย เพราะฉะนั้นการจัดหน้าตาของรัฐบาลชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเดายากในระดับหนึ่ง อ่า ตลาดมีความยังยังไม่แน่ใจว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลชุดต่อไป แต่แน่นอนฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าน้ำเงินอาจจะจับกับแดงอีกครั้ง ซึ่งก็ต้องรอดูว่าถ้าเป็นวันนั้นจริงเนี่ย ถ้าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้จริงเนี่ย ตลาดจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าน้ำเงินกับแดงเคยจับกันมาแล้วไง แล้วก็อาจจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้
ค่ะ
work อะไรเท่าไหร่ในรอบที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าช่วงแรกๆของปีนี้ น่าจะยังอยู่ในกรอบร้อยจุดตรงนี้ รอเลือกทางครับ
ค่ะ นอกเหนือจากปัจจัยภายในประเทศอย่างทางด้านของ election rally หรือว่าการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะ มันมีปัจจัยอื่นๆที่น่าจับตาในช่วงระยะเวลานี้ หรือว่าครอบคลุมสักไตรมาสแรกของปี มีปัจจัยอื่นๆด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของเลือกตั้งในไตรมาสแรก สิ่งที่ต้องตามอื่นๆ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ งบบริษัทจดทะเบียนที่เป็นของของทั้งปีก็คือไตรมาสสี่ที่ผ่านมาจะมีรายงานเนี่ยผมว่าก็น้ำหนักก็เบาเมื่อเทียบกับเลือกตั้งนะครับ ส่วนภาพต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เดือนพฤษภาเลยที่ครึ่งปีแรกอาจจะมีการเปลี่ยนตัว เอ่อประธานประธานเฟดผมคิดว่า สิ่งที่น่าจะติดตามได้ค่อนข้างเอ่อในถ้าเป็นในในประเทศที่แรงที่สุดผมคิดว่าคงหนีไม่พ้นเลือกตั้งครับ
ครับผมแล้ว January Effect ล่ะครับปีนี้จะมีไหมครับต่างชาติจะกลับมาปีที่แล้วปลายปีเนี่ยก็ซื้อสุทธิกันมาหลายวันทีเดียวต้นเปิดปีมาแบบนี้เนี่ยจะได้เห็นฟันโฟไหลเข้าต่อเนื่องไหมครับ
ถ้าไหลเข้าก็อาจจะเป็น sector ต้องยอมรับครับว่าอาจจะเป็น sector เดิมๆ ก็คือเรื่องของแบงก์ ไอ ซี ที ผมคิดว่า ภาพของการที่สอง sector นี้เนี่ยมีความเป็น defensive ก็คือ ราคาหุ้นแข็งแกร่ง เกี่ยวกับเศรษฐกิจน้อยใช่ไหมฮะแล้วปันผลสูงเนี่ยธีมปันผลหรือหุ้นปันผลสูงเนี่ย ในเมื่อต้องรอเลือกตั้งหรือรอความไม่ชัดไม่แน่นอนอะไรต่างๆเนี่ยธีมปันผลยังเป็นธีมที่ outperform ตลาดอยู่นะครับเพราะนั้นแบงก์กับ ไอ ซี ที จะเป็นกลุ่มที่เราชอบในช่วงประมาณครึ่งปีแรกหรือไตรมาสแรกของปีหน้าอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ
ค่ะสำหรับช่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วางเป้าหมายสำหรับตลาดหุ้นไทย แล้วก็ช่วยเลือก top pick ให้เราหน่อยสิคะ
ก็ผมคิดว่าถ้าเป็น ตัว top pick อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับแบงก์เราต้องมีผมเชื่อว่า ไม่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.จะลดดอกเบี้ยต่อครั้งหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งหรือลดถึงศูนย์เลยเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงแบงก์พาณิชย์ก็ยังจะยืนรักษาระดับกำไรไว้ได้รวมถึง อาร์ โอ อี เพราะนั้นด้วยปันผลที่สูงขนาดนี้ เราคิดว่ามีไปเลยสองตัวครับ แบงก์ใหญ่ตัวหนึ่งแบงก์กลางตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เราจะชอบ เอส ซี บี ถ้าแบงก์กลางเราชอบ เค เค พี นะครับยังเป็นตัวเดิมที่เราที่เราชอบมาโดยตลอดเราเชื่อว่าแบงก์แต่ทุกตัวเนี่ย ดีหมด นะดีหมดนะครับเพียงแต่ว่า ตัวหนึ่งขึ้นเยอะกว่าตัวหนึ่งขึ้นน้อยกว่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแล้วผมเชื่อว่า หุ้นหุ้นเติบโตเนี่ยมันต้องเป็นหุ้นสหรัฐถูกไหมครับทุกคนทราบกันดีหุ้นเติบโตคือหุ้นสหรัฐอ่าพวกชิป เอ ไอ อะไรต่างๆแต่หุ้นปันผลเนี่ย หุ้นไทยไม่น้อยหน้านะเซ็ตให้ปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ แต่พวกแบงก์ ไอ ซี ที ต่างๆเนี่ย เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเอาเป็นปันผลที่จ่ายจาก อาร์ โอ อี ไม่นับราคาหุ้นที่ลงเนาะไม่นับพวกที่ราคาหุ้นลงและ dividend yield สูงๆอันนี้ผมไม่เอา เนี่ยแบงก์คือหนึ่งใน sector ที่ผมคิดว่ายังเป็น หุ้นที่ซื้อแล้วได้ปันผลโอเคแล้วไม่ต้องเอาส่วนต่างราคาไปคืนพูดกันง่ายๆนะครับเพราะนั้นเราต้องมีแบงก์ไว้ก่อนกลุ่มที่สองฮะเราคิดว่าในเมื่อ election rally มันก็อาจจะเกิดได้ถ้าช่วงใกล้ๆเลือกตั้ง ทุกวันนี้ ซี พี โอ ปตท กัฟ ราคาไม่ได้ขึ้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสะสม สามตัวนี้หนึ่งในสาม สองในสามเพื่อรอ election rally ก็ไม่เสียหายฮะแต่ว่ามันอาจจะ เป็นคนละเป้าประสงค์กับแบงค์เพราะแบงค์เนี่ยเราเน้นปันผล แต่ถ้าอันนี้เราจะเน้นเรื่องของ capital gain ก็คือรอให้ราคาหุ้นมันขึ้นพอมันใกล้ๆเรื่องของเลือกตั้งหรือพอมีหน้าตารัฐบาลแล้วนะครับเพราะ valuation สามตัวนี้เนี่ย อยู่ในโซนที่ถูกมาสักระยะแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำเพียงแต่มันขึ้นไม่ได้เพราะรอ fund flow นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเน้นสองตัวสองกลุ่ม กลุ่ม election rally กับกลุ่ม dividend นะครับ
ครับผมได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประเด็นหลักยังคงเป็นเรื่องของเลือกตั้งนะครับ น่าจะเป็นธีมใหญ่ของไตรมาสที่ หนึ่ง ปีนี้นะครับ ส่วนกรอบนั้นประเมินเอาไว้ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ หุ้นที่ยังคงปลอดภัยเสมอในไตรมาสแรกนี้ด้วยนะครับ ก็คือหุ้นกลุ่มธนาคาร เพราะว่าปันผลยังคงสูง เลือกแบงก์ใหญ่เนี่ยเป็นตัวของ
ค่ะ
เอส ซี บี ส่วนแบงก์กลางๆเลือกของ เค ที บี เค เค พี ครับ